สวัสดีครับ รถไถฟอร์ดรุ่น ห้าพัน ดูยังไง ดูตรงไหนบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องนี้กันครับ รถไถฟอร์ดรุ่น ห้าพัน เขาจะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับผม นั่นก็คือ รุ่น หกแปด กับรุ่น เจ็ดเจ็ด นะครับผม แต่ที่นิยมใช้กันมากๆก็คือรุ่น เจ็ดเจ็ด นะฮะ วิธีการดูนะครับผม เราจะแบ่งรถทั้งคันเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น สาม ท่อน นั่นก็คือท่อนเครื่อง ท่อนเกียร์ แล้วก็ท่อนท้าย หรือว่าท่อนไฮดรอลิกยกผ่านหลังนะครับ ท่อนที่หนึ่งก็คือท่อนเครื่องเนี่ย เมื่อเราเปิดฝาครอบเครื่องมานะครับผม เราก็จะเจอท่อไอดีเหลี่ยม หัวฉีดสูง ปั๊มแบน หรือเราจะเรียกอีกอย่างว่าปั๊มแถว แต่บางคันเนี่ยเราก็อาจจะเจอเป็นปั๊มกลมรุ่นเก่าก็ได้นะครับผม แล้วก็ช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับผม เขาจะอยู่ตรงฝาเสื้อสูบ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หกพันหกร้อย หรือรุ่น หกพันหกร้อยสิบ ถ้าเป็นทั้งสองรุ่นเนี่ย ช่องเติมน้ำมันอ่ะ เขาจะอยู่ตรงข้างปั๊มดีเซลนะครับผม รหัสเครื่องที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยของรุ่น ห้าพัน เนี่ย ส่วนมากก็จะเป็น ดี หนึ่ง เอ็น เอ็น นะครับผม แล้วก็จะลงท้ายด้วย B นะครับ แต่บางคันรหัสเครื่องเนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วย C เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีให้เราเห็นอยู่แต่ที่เห็นบ่อยๆเลยเนี่ย ก็จะเป็น ดี หนึ่ง เอ็น เอ็น แล้วก็ลงท้ายด้วย B นะครับผม ส่วนถ้าเป็นรุ่น หกพันหกร้อย เนี่ย ส่วนมากแล้วที่เราเห็นกันน่ะ ก็จะขึ้นต้นด้วย ดี สี่ เอ็น เอ็น นะครับผม แล้วก็จะลงท้ายด้วยตัว J นะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ ดี สี่ เอ็น เอ็น ดี ห้า เอ็น เอ็น อะไรพวกนี้ฮะ แล้วก็แต่ว่าสำคัญก็คือว่าถ้าเป็นรุ่น หกพันหกร้อย นะฮะ จะต้องลงท้ายด้วยตัว J นะครับผม ท่อนที่สองก็คือท่อนเกียร์ ท่อนเกียร์เนี่ยเสื้อเกียร์เขาจะเรียบนะครับผม เขาจะไม่มีท่อออยหรือว่าท่อน้ำมันต่อยื่นออกมานะครับผม รหัสของท่อนเกียร์นะฮะ เขาจะขึ้นต้นด้วยตัว C ตลอดนะครับผมสำหรับรุ่น ห้าพัน นะฮะ ท่อนที่สามก็คือท่อนไฮดรอลิกยกผ่านหลัง เขาจะไม่มีกรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ทุกคันนะฮะ เพราะว่าช่างสมัยนี้เขาเก่งนะครับผม เขาก็สามารถดัดแปลงใส่กรองไฮดรอลิกได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็ต้องสังเกตดูดีๆนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันหรอกนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสที่พี่โตจะทำคลิปให้ดูนะฮะว่าเขาดูแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าเหตุผลทำไมที่ทำให้คนยังนิยมใช้ฟอร์ดรุ่น ห้าพัน อยู่ ทั้งๆที่ ฟอร์ด รุ่น ห้าพัน เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเก่ามากๆนะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นรถเก่า แต่ ฟอร์ด รุ่น ห้าพัน มีข้อดีหลายอย่างนะครับผม ข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับผม แล้วก็ใช้งานได้ทนทานนะครับผม ไม่ค่อยมีอะไรเสียจุกจิกนะฮะ แล้วก็อะไหล่มีขายทั่วไปนะครับผม หาซื้อง่าย แล้วก็ที่สำคัญก็คือราคาของอะไหล่เนี่ยจะไม่ค่อยแพงนะครับผม อะไหล่ค่อนข้างจะถูกกว่า รถไถรุ่นใหม่ๆนะครับ ราคาของตัวรถเองก็ไม่ได้แพงมากนะครับผม สำหรับคนที่มีงบน้อยๆ อยากจะมีรถไถเอาไว้ใช้งานสักคันเนี่ย มีงบแค่แสนกว่าบาทเนี่ย สำหรับการซื้อรถไถรุ่น ห้าพัน เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับผม ผมประมาณแสนสามแสนห้าเนี่ย ก็สามารถซื้อรถได้หนึ่งคันพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะฮะ ก็จะมีพวก ชุดดันหน้าผ่านหลังนะครับผมก็คือเรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือรถรุ่น ห้าพัน เนี่ยเขาหาอู่ซ่อมง่ายนะครับผม มีช่างซ่อมเก่งๆเยอะเลยนะฮะในประเทศไทยเนี่ยมีช่างซ่อมเก่งๆที่เป็นรถพวกรุ่น ห้าพัน รุ่น หกพันหกร้อย รุ่น หกพันหกร้อยสิบ เนี่ย มีเก่งๆเยอะนะครับผมข้อเสียที่เคยได้ยินมานะครับผมอันนี้คือเคยไปถามจากคนที่เขาเคยใช้อยู่นะฮะข้อเสียมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมที่ ที่เป็นข้อเสียที่เขาพูดถึงก็คือเกี่ยวกับระบบยกผ่านหลังนะครับผมเวลาร้อนเนี่ยมันจะยกช้านะฮะเพราะว่าด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีกองไฮดรอลิกด้วย ก็เลยทำให้ยกช้านะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเพราะไม่มีกองไฮดรอลิกนี่แหละก็จะทำให้พวกเศษเหล็กที่เกิดจากการสึกหรอ ภายในเนี่ยมันปะปนกับน้ำมันนะครับผม ก็เลยส่งผลให้เมื่อเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายในระบบของไฮดรอลิกได้นะครับผม แต่ก็สรุปแล้วก็คือเป็นรถไถอีกรุ่นหนึ่ง ที่น่าสนใจนะครับผมน่าสนใจน่าซื้อมาใช้งานนะครับสำหรับคนที่งบไม่ค่อยเยอะงบน้อยๆนะครับผมแต่สำหรับคนที่ มีงบเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแต่ก็งบไม่ได้สูงมากนะฮะมีประมาณสัก สองแสนกว่าบาทขึ้นไปเนี่ย อันนี้พี่โตก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นรุ่น Ford หกพันหกร้อย ก็ได้นะครับผมเพราะว่า Ford หกพันหกร้อย เนี่ยมันก็จะมี ข้อดี มากกว่ารุ่น ห้าพัน อีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าพี่โตจะมาคุยให้ฟังว่า Ford หกพันหกร้อย เนี่ย เขาเป็นอย่างไรดูตรงไหนแล้วมีข้อดีอย่างไรนะครับผมแตกต่างกับรุ่น ห้าพัน ตรงไหนเดี๋ยว ในคลิปหน้าพี่โตจะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ